ไม่ดื้อ หันมาคังยิน พร้อมแล้ว รูปแรกค่ะ หนุ่มหล่ออย่าหันมานะคะ รูปแรกค่ะ สาม
어,
คำแรกค่ะคำแรก
강인
เออ คังยินคังยินตาแห้งแหละ
애교 애교 This okay Thailand
ถูกต้องไหมคะ
맞는 거야.
ผมไม่รู้ผมก็รู้
재밌게 해야지.